เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการ Teen Update
สำหรับในช่วงท้ายรายการ Teens Update ในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง สวท.สงขลาขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งจะตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ค่ะก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นทั่วทุกพื้นที่ค่ะผู้ฟังทั้งในส่วนกลางและในส่วนภูมิภาคด้วยซึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเรานั้นก็จะมีการจัดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะณบริเวณศาลากลางจังหวัดสงขลาเวลา 7 นาฬิกานะคะก็จะมีพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูปจากนั้นเวลา 8:30 น.ค่ะขอเชิญชวนชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ส่วนเวลา 10 นาฬิกาค่ะคุณผู้ฟังก็จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลณศาลาการประเรียนวัดโพปัทมวาสพระอารามหลวงค่ะและในเวลา 14 นาฬิกาก็ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลณบริเวณโรงเรียนชุมชนบ้านจะโหนงมิตรภาพที่ 222 หมู่ 7 ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเรื่องของการกำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมว่าวันนวมินทรมหาราชนั้นสืบเนื่องมาจากที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้ขอเสนอชื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันดังกล่าวนี้ว่าวันนวมินทรมหาราชดังนั้นจึงได้มีการกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีนั้นเป็นวันหยุดราชการประจำปีเนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติไทยค่ะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็สามารถจะมาร่วมกิจกรรมที่ฟ้าใสบอกไปได้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมจะจัดขึ้นณศาลากลางจังหวัดสงขลาตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะคะ